สมัยนี้ พอเราจนก็ถูกย่ำยี เหยียดหยามเหมือนไม่มีค่า พอมีก็ถูกอิจฉา มองว่าอวดดี ทั้งที่บางครั้ง เราก็แค่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แค่ลุกขึ้นสู้เพื่อครอบครัว และตัวเองก็ยังถูกมองในแง่ลบ โลกใบนี้มันโหดร้ายในแบบที่เราไม่เข้าใจ คนบางคนพร้อมตัดสินโดยไม่เคยรู้จักกันดีจริงๆ ขนาดเราอยู่เฉยๆ ไม่ยุ่งกับใคร ยังตกเป็นเป้านินทา ทั้งคำพูดลับหลัง และสายตาที่ดูแคลน นี่แหละสันดานคน บางครั้งก็สะท้อนให้เห็นว่าใจคนลึกซึ้งและซับซ้อนเกินกว่าจะคาดเดาได้ สิ่งเดียวที่ทำได้คืออย่าเปลี่ยนตัวเองให้แย่ลงเพราะคำพูดของใคร พิสูจน์ตัวเองด้วยการใช้ชีวิตให้มีคุณค่า แม้จะไม่มีใครเห็น แต่เราเห็นคุณค่าตัวเองของเราก็พอแล้ว